ผลของกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ และผลของกรรมที่สม่ำเสมอ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการย่อมตกนรก เหมือนกับถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสามประการอะไรบ้าง คือ กายกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ วจีกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ มโนกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แล ย่อมตกนรก เหมือนกับถูกนำตัวไปฝังไว้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการย่อมไปสวรรค์ เหมือนกับถูกนำตัวไปเก็บไว้ ธรรมสามประการอะไรบ้าง คือ กายกรรมที่สม่ำเสมอ วจีกรรมที่สม่ำเสมอ มโนกรรมที่สม่ำเสมอ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แล ย่อมไปสวรรค์ เหมือนกับถูกนำตัวไปเก็บไว้